พี่บ้าวเป็นใครอ่ะวันนี้รีบมารีบไปนะครับวันนี้ผมเอา PEPE นะครับคือผมลืมไว้ว่าเกมมันอัปเดตวันนี้ฟรีไปก่อนดูซิลองเชิง PEPE ไป ประมาณนี้ได้เลยนี่ก็คือ ไปครับ PEPE 10 โลครับผมไม่รอ จะเฮ้ย จะใครวะไปครับอีก10 โล PEPE นี่แบบ50ไหม50ไม่เกินนี้นะครับสำหรับ PEPE นะครับเฮ้ย อีกแล้ว1 2 3 4 5ไปที่6 1ลุ้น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 นี่ครับสวัสดีครับลุ้นลุ้นลุ้น2รู้ผมรู้ทุกคนรอนานนะครับแต่มันแบบทุกความลุ้นอะให้ทำไงวะเนี่ยตื่นเต้นเร็วตื่นเต้นทุกคนอยากดูคนตื่นเต้น มันมีแล้วคือมันน่าดีใจนะถ้าเกิดว่าแบบไม่ได้เอจาแต่แบบได้มาแล้วอ่ะ กูควรรู้สึกยังไงอ่ะ เฮ้ยทอง2 รอบติดอ่ะ มันธรรมดาที่ไหนอ่ะเฮ้ย ปาสลิน เสียงมันสาวๆเลยอ่ะ ใครอะ PEPE ไหม PEPE ออกเร็วอ่ะออกเร็วรอบดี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 ของครับ PEPE ไหนๆมันมาขนาดนี้แล้วคุณกดไปอีกโลนึงนะครับผมเพราะว่าผมเก่งไว้แล้วว่าจะแบบสัก50พอนะครับ โอเค พี่บ้าวเป็นใครอ่ะดูได้ครับน้องๆเนี่ยมากดแค่นี้วันนี้คนดู23คนนะครับคือเลขมันไม่สมมาตรผมไม่ชอบแล้วกันนะครับ